ไฟเล็ก แต่พลังไม่เล็ก พกพาสะดวกไฟแรงจัดพร้อมลุยทุกสถานการณ์ จะเดินป่าตั้งแคมป์หรือใช้ในยามฉุกเฉินไฟฉาย LED ขนาดเล็กตัวนี้เอาอยู่ ไฟฉาย LED ขนาดเล็กพกพาง่ายครบทุกการใช้งาน ขนาดเล็กแต่ทรงพลัง ไฟฉาย LED ความจุแบตเตอรี่ 1200 mAh ให้แสงสว่างยาวนานถึง 3 ชั่วโมงพร้อมไฟด้านข้างแบบสั่นเพิ่มความปลอดภัยทุกสถานการณ์ ขนาดกระทัดรัด 73คูณ42คูณ25มิลลิเมตร พกพาง่ายน้ำหนักเบาพอดีมือ ปรับแสงได้ 3 โหมด แสงจ้าสำหรับงานที่ต้องการแสงสว่างสูง แสงน้อย ประหยัดพลังงานสำหรับการใช้งานทั่วไป ไฟแฟลชใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือส่งสัญญาณ ไฟเตือนกระพริบสีแดง น้ำเงิน เพิ่มความปลอดภัยในที่มืดหรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน ติดตั้งง่ายด้วยแม่เหล็ก วางบนพื้นผิวโลหะเพื่อการใช้งานแบบแฮนด์ฟรี คลิปหนีบหมวก ปรับมุมได้ 180 องศาให้แสงสว่างตามความต้องการ ทำจากวัสดุ ABS ทนทาน พร้อมหน้าจอแสดงระดับแบตเตอรี่ให้คุณตรวจสอบพลังงานได้ง่าย แพ็กเกจในกล่อง ไฟฉาย LED ขนาดเล็ก 1 ชิ้น พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าตั้งแคมป์หรือใช้ในรถยนต์ ไฟฉาย LED ขนาดเล็กตัวนี้คือคำตอบ กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว